ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอ ที ซี เอช Gamer นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจก mod รถ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า คันนี้เองนะครับผม และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกคันนี้ละเออ อาร์ สามสิบห้า คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เหมือนเดิมครับตัวเกมเปล่าเอ้ยตัวรถเปล่านะครับให้เอาไปแต่งกันเองนะครับผมเออ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ mod คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไป เล่นให้ดูก่อนอ่ะก่อนที่จะไปเล่นนะครับก็ต้องขอบอกกันเลยว่านี่เป็น mod pack นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกับ
Wow.
mod รถตัวอื่นๆกันบ้างนะทุกคนนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไป drift ทุกคนดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อกับการ ดู mod pack ตัวอื่นด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมไง ไปแล้วนะครับผมสำหรับตัว จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า คันนี้นะครับสวยๆสีชมพูแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ ลิงก์ mod ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะก็ผมขอย้ำนะครับนี่จะเป็น mod pack นะครับผมนะเออ
Yeah, yeah. Oh, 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 yeah.
Remix by ดี เจ เปา
ทำไมเธอดูช่างน่ารักจัง เพราะอะไรที่ทำให้ฉันต้องชอบเธอ
เห็นไหมครับก็สำหรับตัว mod รถ จี ที อาร์ สามสิบห้า คันนี้ก็จะประมาณนี้เลย ก็สวยๆนะครับแต่งได้ทุกอย่างนะฮะคันนี้นะเออ โอเคป่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกับ mod ตัวอื่นกันดีกว่าว่ามี mod อะไรเข้ามาบ้างนะทุกคนนะไป let's go ก็เปิดมาก็ต้องขอแนะนำรถคันนี้เลยไม่รู้ว่ารถอะไรนะครับแต่ก็รู้สึกว่าข้างหน้าสวยเหลือเกินนะครับผมในคันแรกนะ อ่าส่วนคันที่สองก็ทรงคล้ายๆกับ จี ที อาร์ สามสิบห้า คันเมื่อกี้มากเลยนะครับแต่กำลังไม่ใช่นะฮะก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะครับผมนะ สองคันที่สามก็จะเป็นรถ จี ที อาร์ สามสิบห้า คันนี้นี่เองนะครับผมสวยๆก็จะเป็น รถตัวเปล่าแบบนี้นะครับผมนะแบบนี้ลอยนะครับ อ่าส่วนคันต่อมาก็จะเป็นน้อง อาร์ สามสิบสี่ คันนี้เองเออสวยๆก็เอาไปแต่งกันได้เลย นะครับถ้าใครสนใจแบบได้รถ อาร์ สาม อาร์ สามสี่ ลงใน อาร์ สามสิบห้า ด้วยเนี่ยก็ mod pack คันนี้ลอยนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็น mod รถอะไรเนี่ยน่าจะเป็น mod รถกระบะนะครับที่แต่งข้างหน้าให้เราเรียบร้อยแล้วให้เราไปแต่งข้างหลังเอาเองหรือเปล่า นะครับน่าจะใช่รถกระบะแหละเออก็สวยๆแบบนี้เลย ส่วนคันต่อมาก็จะเป็นคันนี้ก็ไม่รู้ว่ารถอะไรนะครับแต่รู้สึกว่ามันสวยซะเหลือเกินสวยบาดตามากเลยนะครับก็สนใจก็ ลองมาซื้อหาดูกันเองได้นะครับ ส่วนคันต่อมานี่ก็จะเป็น Mustang นะครับผมเออ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เหมือนใน FiveM มากๆเลยนะครับนั่นไปโยงกับ FiveM ซะแล้วนะครับผมเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Mustang คันนี้ ส่วนคันต่อมาตอนนี้น่าจะเป็น อ่ารถอะไรก็ไม่รู้นะครับนึกชื่อไม่ออกบอกไม่ถูกก็ ช่างหัวมาเถอะนะครับเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยก็ถ้าใครสนใจก็ ไปดูกันเอาเองได้เลยนะครับสำหรับมอคันนี้ คันต่อมาก็จะคล้ายๆรถคันเมื่อกี้ลอยแค่ไม่มีสปอยเลอร์หลังแค่นั้นเองนะครับผม และคันต่อมาก็น่าจะเป็น คล้ายๆกับสุลต่านเลยนะครับผมเออก็ยังไม่ได้แต่งด้วยนะครับเออลองไปแต่งกันเองได้นะ ส่วนคันต่อมาก็รถอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ่าก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถคัน พวกนี้นะครับก็ นะครับก็ใส่ใส่ใส่เอ้ย ลิ้นพันลิ้นพันเอาใหม่ใหม่นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปโหลดได้เลยในใต้ล่างคลิปผมนะเออเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วทุกคนเออเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าเนาะ ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม